นายกบุญไกรบุญคุ้มนะครับ ท่านก็ได้จัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ให้เพื่อคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านโดยเฉพาะนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ
อายุละผู้สูงอายุละขอให้เข้มแข็งละขอให้แข็งแรงละขอให้เข้มแข็งละให้มีความสุข สุขละให้มีความสุขอย่าได้มีทุกข์ขอให้มีความสุข
ภายใต้การบริหารงานของนายกบุญไกร บุญคุ้ม
เทศบาลห่วงใยดังว่าพี่ป้าน้าอาขอให้มีความสุข
นายกเทศมนตรีเมืองลำสามแก้ว ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างคุณภาพชีวิต
ผู้สูงอายุบ้านเราน่ารัก
ให้กับผู้สูงอายุ
ไม่มีเรื่องมากยิ้มแย้มก็สนุก
อบรมสัมมนา และศึกษาดูงาน
เรายังไม่แก่หน้าตาสดใส
ณจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อยู่เป็นร่มไทรของหลานๆลูกๆเราเทศบาลและจะขอเคียงข้างจะทำละทุกอย่างเพื่อสร้างความสุขผู้สูงอายุ
เพื่อเป็นการจัดสวัสดิการและการบริการสาธารณะให้แก่ผู้สูงอายุ ตามแนวทางการจัดทำมาตรฐาน การสงเคราะห์ผู้สูงอายุ
ไม่ลืมเด็ดขาดผู้ด้อยโอกาสละไม่ต้องเป็นทุกข์
ด้านนันทนาการเช่น การทัศนศึกษา
ทั้งคนละพิการยืนยันพ่อแม่เราจะดูแลด้วยความพันผูกจากใจนายกเทศมนตรีจะทำหน้าที่และให้ดีที่สุดสูงอายุละผู้สูงอายุ
ศาสนสถาน แหล่งท่องเที่ยวนอกสถานที่ เพื่อให้ความรู้ และสร้างความผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ให้แก่ผู้สูงอายุ
สูงอายุละผู้สูงอายุละขอให้เข้มแข็งละขอให้แข็งแรงละขอให้เข้มแข็งละให้มีความสุข สุขละให้มีความสุขอย่าได้มีทุกข์ขอให้มีความสุข
เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุให้มีประสิทธิภาพ อันสร้างประโยชน์สูงสุด
เบี้ยยังชีพเราให้ทั่วถึงพวกเราคำนึงด้วยความพัน
ให้เกิดแก่ผู้สูงอายุในชุมชน ให้ผู้สูงอายุ มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ไม่เคยทอด
มีการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะ ก่อให้เกิดความสามัคคีในกลุ่มผู้สูงอายุ
ยังชีพเราขอยืนยันเราส่งถึงบ้านและไม่ต้องเป็นทุกข์ถึงงบและประมาณเราจะมีน้อยไม่เคยท้อถอยเพื่อคืนความสุขจากใจนายกและขอให้ปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าให้ขอให้ปลอด
เป็นการจัดสวัสดิการและการบริการสาธารณะให้แก่ผู้สูงอายุ ในด้านกิจกรรมและนันทนาการ และให้ผู้สูงอายุได้มีโอกาสทัศนศึกษา
ทำหน้าที่และให้ดีที่สุด
เปิดหูเปิดตา
สูงอายุละผู้สูงอายุ
เพื่อสุขภาพจิตที่ดี
สูงอายุละผู้สูงอายุละขอให้เข้มแข็งละขอให้แข็งแรงละขอให้เข้ม
ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช 2496 มาตรา 53 ได้กำหนดให้เทศบาลมีอำนาจหน้าที่ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก
เบี้ยยังชีพเราให้ทั่วถึง
เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ และภารกิจที่ได้รับการโอนตามพระราชบัญญัติ
พวกเราคำนึงและด้วยความพันผูกไม่เคยทอดทิ้งและพูดจริงขอย้ำ
กำหนดแผนและขั้นตอน การกระจายอำนาจ
มีกิจ
ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
กรรมเพื่อสร้างความสุข เรื่องเบี้ยยังชีพเราขอยืนยันเราส่งถึงบ้านและไม่ต้องเป็นทุกข์ถึงงบและประมาณเราจะมีน้อยไม่เคยท้อถอยเพื่อคืนความสุข
พุทธศักราช 2542 ได้กำหนดให้เทศบาล มีอำนาจและหน้าที่ ในการสงเคราะห์ และส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว
จากใจนายกและขอให้สดใส
ได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของผู้สูงอายุ
อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ปลอดภัยหน้าตาสดใส
ว่ามีความสำคัญต่อสังคม และชุมชนท้องถิ่น
ขอให้ปลอดภัยขอให้มีความสุข
อีกทั้งเป็นภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
จากใจนายกเทศมนตรีจะทำหน้าที่และให้ดีที่สุด
ที่ต้องตระหนักว่าการจัดสวัสดิการเพื่อการสงเคราะห์
สูงอายุละผู้สูงอายุ
และการพัฒนาผู้สูงอายุ
สูงอายุละผู้สูงอายุละขอให้เข้มแข็งละขอให้แข็งแรงละขอให้เข้มแข็งละให้มีความสุข
คือเป็นภารกิจ และอำนาจหน้าที่สำคัญ ที่จะต้องให้บริการ และสวัสดิการต่างๆ ให้แก่ผู้สูงอายุ รวมทั้ง
สุขละให้มีความสุขอย่าได้มีทุกข์ขอให้มีความสุข
การพัฒนาคุณภาพชีวิต ของผู้สูงอายุควบคู่กันไป
ตรีเมืองลำสามแก้ว นายบุญไกรบุญคุ้มเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2558 ในวันนี้ ตามที่คณะผู้บริหารของเทศบาลเมืองลำสามแก้วได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของผู้สูงอายุว่ามีความสำคัญต่อสังคมและชุมชนท้องถิ่น อีกทั้งเป็นภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ตระหนักว่าการจัดสวัสดิการเพื่อการสังคม และการพัฒนาผู้สูงอายุ ถือเป็นภารกิจและอำนาจหน้าที่สำคัญที่จะต้องให้บริการ
ครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับ ครับวันนี้นะครับ รู้สึกยินดีนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มาร่วมนะครับกับโครงการ ส่งเสริม คุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะครับ ครับ ท่าน รองนายกเทศมนตรีนะครับท่านเลขานุการนายกเทศมนตรีท่านคณะที่ปรึกษานะครับ
บ้านเราน่ารักไม่มีเรื่องมากยิ้มแย้มก็สนุกเรายังไม่แก่หน้าตาสดใสอยู่เป็นร่มใสของหลานๆลูกๆเราเทศบาลและจะขอเคียงข้างจะทำละทุกอย่างเพื่อสร้างความสุขผู้สูงอายุไม่ลืมเด็ดขาดผู้ด้อยโอกาสละไม่ต้องเป็นทุกข์ทั้งคนละพิการยืนยันพ่อแม่เราจะดูแลด้วยความพันผูกจากใจนายกเทศมนตรีจะทำหน้าที่และให้ดีที่สุดสูงอายุละผู้สูงอายุ สูงอายุละผู้สูงอายุละขอให้เข้มแข็งละขอให้แข็งแรงละขอให้เข้มแข็งละให้มีความสุข สุขละให้มีความสุขอย่าได้มีทุกข์ขอให้มีความสุข เบี้ยยังชีพเราให้ทั่วถึงพวกเราคำหนึ่งและด้วยความพันผูกไม่เคยทอดทิ้งและพูดจริงขอย้ำมีกิจกรรมเพื่อสร้างความสุขเรื่องเบี้ยยังชีพเราขอยืนยันเราส่งถึงบ้านและไม่ต้องเป็นทุกข์ถึงงบและประมาณเราจะมีน้อยไม่เคยท้อถอยเพื่อคืนความสุขจากใจนายกและขอให้ปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าให้ขอให้ปลอดภัยหน้าตาสดใสขอให้ปลอดภัยขอให้มีความสุขจากใจนายกเทศมนตรีจะทำหน้าที่และให้ดีที่สุดสูงอายุและผู้สูงอายุ สูงอายุและผู้สูงอายุและขอให้เข้มแข็งและขอให้แข็งแรงและขอให้เข้มแข็งและให้มีความสุข สุขและให้มีความสุขอย่าได้มีทุกข์ขอให้มีความสุข เบี้ยยังชีพ
อยู่ร่วมกันไปนานๆขอบคุณท่านนายกและกรรมการเทศบาลทุกๆท่านขอบคุณมากค่ะ
มีกิจกรรมเพื่อสร้างความสุขเรื่องเบี้ยยังชีพเราขอยืนยันเราส่งถึงบ้านและไม่ต้องเป็นทุกข์ถึงงบและประมาณเราจะมีน้อยไม่เคยท้อถอยเพื่อคืนความสุขจากใจนายกและขอให้สดใสอย่าเจ็บอย่าให้ขอให้ปลอดภัยหน้าตาสดใสขอให้ปลอดภัยขอให้มีความสุขจากใจนายกเทศมนตรีจะทำหน้าที่และให้ดีที่สุดสูงอายุและผู้สูงอายุ สูงอายุและผู้สูงอายุและขอให้เข้มแข็งและขอให้แข็งแรงและขอให้เข้มแข็งและให้มีความสุข สุขและให้มีความสุขอย่าได้มีทุกข์ขอให้มีความสุข